สวัสดีครับ รับชมข่าวเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ การหารือระหว่างเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ
มาถ่ายทำไม
กับนายกรัฐมนตรีซึ่งสหประชาชาติให้ความสนใจเรื่องน้ำท่วมของไทยนะครับ
ถ่ายหมาถ่ายแมว ไม่ได้ถ่ายเธอ
ติดตามจากคุณดาวีชัยคีรี รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะคุณฐานวีคะเลขาธิการสหประชาชาติก็เชื่อมั่นนะคะว่าประเทศไทยจะฝ่าฟันวิกฤตอุทกภัยครั้งนี้และสร้างอนาคตที่ดีได้นะคะขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็ประกาศชัดค่ะว่าไทยมีมาตรการรองรับอุทกภัยในอนาคตและพร้อมที่จะฟื้นฟูประเทศไทยค่ะ ภายหลังการหารือระหว่างนายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาติและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงข่าวร่วมกันโดยนายกรัฐมนตรีของไทยได้กล่าวขอบคุณสหประชาชาติที่ให้การช่วยเหลืออุทกภัยในไทยซึ่งรัฐบาลจะนำสิ่งของที่ได้รับความช่วยเหลือแจกจ่ายให้ประชาชนและกำหนดมาตรการในการแก้ปัญหาระยะยาวพร้อมประกาศชัดว่าไทยมีแผนป้องกันอุทกภัยในอนาคตโดยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลปัญหาอย่างใกล้ชิดรวมถึงเร่งฟื้นฟูด้านต่างๆโดยเฉพาะอุตสาหกรรมและความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะขณะที่นายบันคีมูนเชื่อมั่นว่าภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเพราะได้รับความร่วมมือจากคนไทยและองค์กรต่างประเทศซึ่งสหประชาชาติพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความช่วยเหลือนอกจากนี้ยังฝากให้รัฐบาลดูแลผู้ได้รับผลกระทบอย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติและเฝ้าระวังโรคที่มากับน้ำด้วยค่ะขณะที่เลขาธิการสหประชาชาติยังพร้อมให้การสนับสนุนเรื่องความปรองดองของคน
ทอย ทอย <laughs> ไอ้ทอยว้ายเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว